คะน้ามีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไร ความเป็นมาของคะน้า คะน้าเป็นผักที่มีต้นกำเนิดในทวีปเอเชีย ซึ่งนิยมปลูกกันมากในประเทศจีน ไต้หวัน ฮ่องกง มาเลเซีย รวมทั้งประเทศไทยอีกด้วย คะน้าจัดอยู่ในวงของผักกาด ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของคะน้า คะน้ามีลักษณะลำต้นตั้งตรง อวบใหญ่ แข็งแรง มีสีเขียวนวล สูงประมาณ 20-30 เซนติเมตร ใบจะแตกออกจากลำต้นเรียงสลับกัน ผิวใบมีลักษณะเป็นคลื่น ผิวมัน สีเขียวอ่อนถึงเขียวแก่ ยอดมีลักษณะเป็นใบอ่อนขนาดเล็ก 2-3 ใบ สายพันธุ์ที่นิยมปลูกได้แก่ พันธุ์ใบกลม พันธุ์ใบแหลม และพันธุ์ยอด ความสำคัญของคะน้า การใช้ประโยชน์ของคะน้า ส่วนใหญ่จะนำส่วนของลำต้น ก้านใบและใบมาประกอบเป็นอาหาร เช่น ผัดคะน้าหมูกรอบ หรือคะน้าปลาเค็มเป็นต้น นอกจากนี้คะน้ายังมีวิตามินหลายชนิด เช่น เบต้าแคโรทีน ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งลำไส้ มะเร็งปอด และมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ และยังมีวิตามินซีที่ช่วยเสริมสร้างเนื้อเยื่อให้ชุ่มชื้น ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคให้สมบูรณ์และแข็งแรง รวมทั้งมีแคลเซียมที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงอีกด้วย คุณค่าทางโภชนาการของคะน้า คะน้าดิบปริมาณ 100 กรัม ให้พลังงาน 31 กิโลแคลอรี่ และมีคุณค่าทางโภชนาการดังนี้ โปรตีน 2.7 กรัม ไขมัน 0.5 กรัม คาร์โบไฮเดรต 3.8 กรัม เส้นใย 1.6 กรัม แคลเซียม 245 มิลลิกรัม ฟอสฟอรัส 80 มิลลิกรัม ธาตุเหล็ก 1.2 มิลลิกรัม เบต้าแคโรทีน 2,512 ไมโครกรัม วิตามิน A 419 ยูนิต วิตามิน B1 0.05 มิลลิกรัม วิตามิน B2 0.08 มิลลิกรัม ไนอาซีน 1 มิลลิกรัม วิตามินซี 147 มิลลิกรัม และน้ำ 92.1 กรัม ประโยชน์ของคะน้า 1. ช่วยบำรุงสายตา คะน้ามีวิตามิน A และสารเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน A จะช่วยในการบำรุงสายตาและการมองเห็นให้ชัดเจน ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อม ช่วยป้องกันการเสื่อมของศูนย์จอตา และยังมีสารลูทีน ที่จะช่วยลดความเสี่ยงจากการเป็นโรคต้อกระจกได้อีกด้วย ประโยชน์ของคะน้า 2. ช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง คะน้าเป็นผักที่มีปริมาณของธาตุแคลเซียมสูง ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการช่วยบำรุงกระดูกให้มีความแข็งแรง ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน และเป็นแหล่งของแคลเซียมที่ดีชนิดหนึ่ง เหมาะสำหรับผู้ที่แพ้นมวัว ที่สามารถรับประทานแคลเซียมจากผักคะน้าแทนนมก็ได้ ประโยชน์ของคะน้า 3. ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง คะน้าเป็นผักที่มีสารเบต้าแคโรทีน วิตามิน A และวิตามิน C ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดี ที่สามารถช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่าย มีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคต่างๆ ลดโอกาสของการเกิดการอักเสบของเนื้อเยื่อต่างๆภายในร่างกายได้ ประโยชน์ของคะน้า 4. ช่วยกระตุ้นระบบการขับถ่าย คะน้าเป็นผักที่มีเส้นใยในปริมาณสูง โดยเฉพาะในส่วนของใบ ซึ่งหากเรารับประทานในปริมาณที่เหมาะสม ก็จะมีส่วนช่วยเพิ่มเส้นใยอาหารให้ลำไส้ ทำให้เกิดการกระตุ้นระบบขับถ่ายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ถ่ายได้สะดวกมากขึ้น ช่วยป้องกันอาการท้องผูกได้ ประโยชน์ของคะน้า 5. ช่วยลดความเสี่ยงจากโรคมะเร็ง คะน้าเป็นผักที่มีวิตามิน A และเบต้าแคโรทีนในปริมาณที่สูง ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่มีคุณสมบัติในการต่อต้านการเกิดเซลล์มะเร็ง เช่น มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งลำไส้ใหญ่ และมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ นอกจากนี้ยังมีวิตามินซี ซึ่งมีส่วนช่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายให้แข็งแรง ช่วยลดโอกาสการเกิดการอักเสบของเนื้อเยื่อและเซลล์ต่างๆได้อีกด้วย ประโยชน์ของคะน้า 6. ช่วยบำรุงโลหิต คะน้ามีธาตุเหล็ก ซึ่งเป็นส่วนประกอบของกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อต่างๆ ที่มีความสำคัญต่อการสร้างเม็ดเลือดแดง และทำหน้าที่ช่วยจับออกซิเจนจากเลือดมาไว้ใช้ ช่วยป้องกันการเกิดโรคโลหิตจาง นอกจากนี้ยังมีธาตุโฟเลตปริมาณสูง ซึ่งมีความจำเป็นอย่างมากต่อหญิงตั้งครรภ์ เพราะจะช่วยลดความเสี่ยงต่อเด็กทารกพิการแต่กำเนิด และช่วยเสริมสร้างสมองของเด็กทารกในครรภ์ได้ ประโยชน์ของคะน้า 7. ดีต่อผู้ป่วยโรคเบาหวาน คะน้าเป็นผักที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน หรือผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำตาล และควบคุมน้ำหนักเป็นพิเศษ เนื่องจากคะน้าเป็นผักที่ถือได้ว่าจัดอยู่ในกลุ่มของผักที่มีน้ำตาลน้อยที่สุด ประมาณ 3-5% เท่านั้นเอง รับประทานแล้วไม่ทำให้น้ำตาลสูง หรือทำให้อ้วน ประโยชน์ของคะน้า 8. ช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใส คะน้ามีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างเช่น เบต้าแคโรทีนแล้ว ยังมีสารลูทีน ซึ่งเป็นสารที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในเซลล์ของผิว ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เรียบเนียน ไร้ริ้วรอยแห่งวัย ช่วยชะลอความชรา และยังมีวิตามินซี ที่คอยช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้เนื้อเยื่อ มีความยืดหยุ่นมากขึ้นด้วย การรับประทานคะน้าให้มีความปลอดภัย 1. ไม่ควรรับประทานคะน้าในปริมาณที่มากเกินไป เพราะอาจทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ รวมทั้งควรปรุงให้สุกก่อนรับประทาน เพื่อลดปริมาณของสารกอยโตรเจน ที่เป็นสาเหตุของโรคคอพอก 2. ก่อนนำคะน้ามาประกอบอาหาร ให้เด็ดออกเป็นใบๆ แล้วใส่ตะแกรง แล้วเปิดน้ำให้แรงพอประมาณ ใช้มือช่วยคลี่ใบผัก ถูไปมาบนผิวของใบคะน้า เพื่อลดการปนเปื้อนของสารเคมี หรือยาฆ่าแมลง ที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย เพียงเท่านี้ก็สามารถรับประทานคะน้าได้อย่างปลอดภัยแล้ว ขอขอบคุณสำหรับการรับชม หากท่านชอบเนื้อหาสาระนี้ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ